สวัสดีค่ะ อุ๊บแบดมินตันฟันทุกเทคนิคบอกแค่ดีที่มารับใช้เพื่อนๆที่รักการตีแบดทุกคนเลย เนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยอูก็มีไอเดียมาช่วยเพื่อนอีกแล้วแหละ มันเป็นไอเดียที่จะทำให้เพื่อนทุกคนที่ได้ฟังในคลิปอันนี้เนี่ยจะสามารถตีโดนลูกแบดแบบเอาแบบไม่ใช่คนธรรมดานะเอาเป็นแบบขั้นเทพไปเลยเป็นแบบเทวดาไปเลยในการตีลูกแบดเนี่ยแล้วถามว่าอุ๊แล้วจะตีแบบเจ๋งๆได้ยังไงล่ะเอางี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขาเดี๋ยววิธีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆฟังอูนะคือเพื่อนเนี่ยจะสามารถตีโดนลูกแบดได้แม่นยำมากเลยค่ะมันแม่นแบบ แหมมันมันแม่นแบบแม่นแบบขั้นเทพแล้วกันเอางี้อ่ะแล้วถามอูต่อยังไงล่ะบอกมาแล้วๆจะตีแบบขั้นเทพแล้วอ่ะมามาได้ได้ได้ จัดไปจัดไป คืองี้ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆนึกภาพตามอุก่อนนะคะจินตนาการตามอุก่อนนะคะในกรณีที่เราตีแบตเราตีแบตถนัดมือขวาถูกไหมคะเรามีขาขวาเรามีแขนขวาที่จับไม้แบตและเราก็เห็นตำแหน่งที่ลูกแบตตกเพื่อนๆคิดตามอุนะถ้าตำแหน่งที่ลูกแบตตก ตกไกลมากจากขาขวาของเรา นั่นแปลว่าอะไรลูกแบตที่ตกก็จะไกลมากจากแขนขวาของเราที่ตีโดนลูกแบตด้วยถูกไหม เออว่ะโอ้ใช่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 แล้ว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 ไงต่อแล้วไงต่ออุอ่าจะมาถึงจุดทีเด็ดแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตีโดนลูกแบดแบบขั้นเทพเนี่ยไม่ว่าคุณจะตีเป็นโฟร์แฮนด์หรือแบ็คแฮนด์นะคะเดี๋ยวจะง่ายมากเพียงแค่จุดสุดท้ายของคุณ คุณทำให้ขาขวาของคุณอยู่ในตำแหน่งที่ลูกแบดตกแบบเท่ากันให้ได้ยิ่งเป๊ะยิ่งดีเช่นสมมุติว่าลูกแบดของคุณเนี่ย ตกใช่ไหมคะอ่ะสมมติตกปุ๊บแล้วคุณเนี่ยสามารถเอาขาขวาของคุณเนี่ยไปอยู่พอดีเป๊ะเลยกับจุดที่ลูกแบดตกไม่ว่าจะตกบนหัวหรือตกข้างล่างนะคะเราเอาขาวางไว้ใช่ไหมทีนี้ขาขวามาติดกับแขนขวาใช่ไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนสามารถ ตีตำแหน่งที่ พอดีเป๊ะเลยเข้าใจไหมทีนี้ยังมีอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆต้องรู้จักจุดชนจุดชนก็คือเป็นจุดสุดท้ายที่เอ็นของไม้แบตไปชนกับลูกแบตและเป็นผลลัพธ์ที่เพื่อนๆจะตีโดนที่ดีถามว่าจุดชนต้องทำยังไงเพื่อนๆต้องทำจุดชนให้ไว อย่าช้าค่ะเพราะว่าลูกแบตเนี่ยเวลาเพื่อนๆเห็นตูดลูกแบตไม่ได้หยุดนะคะตูดลูกแบตเนี่ยจะเคลื่อนที่ลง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 ไปตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพอเพื่อนๆหาจุดตำแหน่งที่ดีเพื่อนๆเก่งมากที่สามารถเอาขาขวาไปอยู่อยู่ที่ตำแหน่งจุดลูกแบตได้และเพื่อนๆต้องชนลูกทันทีไม่ว่าเพื่อนจะชนแบบเบาๆชนแบบแรงๆชนแบบตัดตบวิธีแล้วแต่เพื่อนเลย แต่ถามอูว่าแล้วจะทำยังไงอูเพื่อนๆจับความรู้สึกค่ะว่าเอ้ย ลูกแบตใกล้มาถึงหน้าไม้แบตหรือยังถ้าเพื่อนรู้สึกว่าใกล้ใช่ไหมเพื่อนๆชนเลยแค่นี้เองเพื่อนๆต้องใช้ feeling ค่ะหรือความรู้สึกว่าเฮ้ยลูกแบตใกล้แล้วอ่ะแล้วจัดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยมีแค่นี้เองเพื่อนๆเข้าใจที่อูพูดไหมคะ ทำสองอย่างที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยโดนแบบขั้นเทพเลยนะลูกแบตนะคุณจะไปตีแบบไหนนะตีไปเลยตีลังกาตีก็ได้หรือตีท่าท่าทงท่าทางอะไรก็ได้แต่อย่างเงี้ยคุณจะโดนลูกถ้าคุณฟังอีกทีนะเอาขาขวาไปหยุดในตำแหน่งของลูกแบตให้ได้หลังจากนั้น feeling เฮ้ยลูกแบตเริ่มใกล้เอ็นไม้แบตแล้วว่ะแล้วคุณชนทันที จำไว้นะชนทันทีแล้วคุณจะสามารถตีโดนลูกแบตได้อย่างง่ายดายแหละ โอเคไหมความลับขั้นสุดยอดไปเลยรับไปเยอะๆค่ะเพื่อนๆค่ะโอเคไหม อ่าแม่ดีใจมากค่ะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอีกแล้วไปเก่งเบนกันทุกคนเลยอู้ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบาย